สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ก็จะชวนเพื่อนสมาชิกพูดคุยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของปืนลูกซอง ปืนลูกซองเนี่ยเป็นอาวุธปืนที่ผมเนี่ยชื่นชอบนะชื่นชอบมากนะครับยิงทีไรเนี่ย ก็จะมีความสุขในการที่ได้ยิงเนี่ยทุกๆครั้ง แล้วก็เคยทำเอาไว้เนี่ยหลายคลิปมากๆ เกี่ยวกับเรื่องของข้อดี ที่ใครหลายๆคนที่ชอบอาวุธปืนเนี่ยน่าจะจับปืนลูกซองไว้สักกระบอกหนึ่งนะแต่แน่นอนนะครับว่ามีข้อดีก็ย่อมมีข้อเสีย วันนี้ก็จะพูดนะครับเกี่ยวกับเรื่องของแนวคิดว่า ก่อนจะเลือกตัดสินใจที่จะจับปืนลูกซองไว้สักกระบอกหนึ่งเนี่ยน่าจะไปเลือกที่แบบอะไรดีเผอิญว่าส่วนตัวผมเนี่ยผมมีค่อนข้างที่จะหลายรูปแบบนะถ้านับรวมเนี่ยปืนลูกซองที่เห็นอยู่นะครับข้างหน้าเนี่ยมีทั้งหมด5กระบอกรวมนะครับกระบอกที่ไม่ได้วางอยู่ นะตรงนี้ก็6กระบอกนะครับส่วนตัวเนี่ยครอบครองไว้6กระบอกที่เป็นแบบลูกซอง12เกจนะวันนี้ก็จะเล่าให้ฟังนะครับว่าแต่ละแบบเนี่ยมีข้อดีข้อด้อยเนี่ยอย่างไรบ้างเพื่อประกอบการเลือกตัดสินใจ เริ่มต้นแบบที่1นะครับในบรรดาปืนลูกซองทั้งหมดเนี่ยที่มีอยู่นะครับก็คือจะมีแบบเดี่ยวหักลำทั้งสั้นทั้งยาวนะบรรจุนัดเดียวนะครับเรียกว่าเดี่ยวหักลำ นะแล้วก็จะมีแบบกึ่งอัตโนมัตินะครับ Deya MK12 แล้วก็ pump action ในทั้งหมดนะครับที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็จะแนะนำนะครับว่าถ้าสมมติว่าจะเริ่มต้นที่ปืนลูกซองแบบง่ายที่สุด เอาแบบง่ายที่สุดแล้วก็ใช้งานได้ครอบคลุมที่สุดเนี่ยผมจะแนะนำนะครับแบบ pump action นี่แบบนี้ แต่ก็ต้องออกตัวนะครับว่ามันคือความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะผมคิดว่าแบบ pump action เนี่ยก็น่าจะครอบคลุมนะครับเรื่องของการใช้งานทั้งในเชิงของการป้องกันชีวิตและทรัพย์สินหรือว่าการกีฬา นะครับหรือว่าจะยิงฝึกซ้อมซ้อมมืออันนี้เหมาะ นะครอบคลุมดีมากๆนะครับก็คือมันอยู่ตรงกลางระหว่างจำนวนกระสุนที่ไม่น้อยจนเกินไปที่ว่าน้อยจนเกินไปเนี่ยก็อย่างเช่นนะครับพวกบรรจุนัดเดียวนะครับนี้นะยิงนัดเดียวยิงนัดเดียวอันนี้อาจจะแลดูว่าน้อยเกินไปแต่ pump action เนี่ยขั้นต่ำนะครับจะอยู่ที่ประมาณ3นัดขึ้นไปนะครับจนกระทั่งอาจจะถึงเกือบ10นัดก็มี และรูปแบบต่อมาที่อยากจะแนะนำนะครับต่อจากตัว pump action นะก็คือระหว่างนะครับเจ้าตัวเดี่ยวหักลำกับตัวกึ่งอัตโนมัติ นะตรงนี้ผมก็จะให้ลองดูนะครับว่าถ้าเผื่อว่าอยู่ที่ตามบ้านไร่ชายทุ่งนะครับตัวที่อยากจะแนะนำนะก็คือเป็นจำพวกนะครับเดี่ยวหักลำแบบนี้ ทำไมถึงแนะนำนะครับปืนแบบนี้ นะเนื่องจากว่าตัวปืนนะครับก็คือใช้งานได้ง่ายนะ ปืนที่เห็นอยู่นะครับก็คือเดี่ยวหักลำใบคานตรงนี้ไม่ใช่ปืนแตกนะครับ นะมันเป็นรอยนะครับรอยต่อที่มาจากโรงงาน นะปืนแบบนี้ใช้งานง่ายนะครับเปิดลำกล้อง นะบรรจุลูกนะครับปิด ง้างนก ยิง นะฮะได้เลยนะครับแบบนี้โอกาสด้านโอกาสติดขัดนะครับของตัวปืนเนี่ยแทบจะไม่มีเลย แทบจะไม่มีนัดเดียวนะฮะเรียกว่ารู้ผล นะครับทำไมจึงไม่ค่อยอยากจะแนะนำนะครับปืนแบบกึ่งอัตโนมัติพวกทรง M4 นะครับอะไรประมาณนี้ เนื่องจากว่าอาการติดขัดนะครับของปืนกึ่งอัตโนมัติเนี่ยมีค่อนข้างมากก็คือต้องเลือกลูกนะลูกต้องใช้นะครับที่มีแรงดันในรังเพลิงนะครับสูงๆจึงจะ confirm ได้ว่าปืนกระบอกนั้นจะไม่ติด แต่มันก็ไม่แน่เสมอไปนะครับบางกระบอกเนี่ยไม่สามารถที่จะใช้งานกระสุนปืนอย่างเต็มประสิทธิภาพที่มีวางจำหน่ายอยู่ในท้องตลาดทั่วไปนะบางกระบอกใช้ไม่ได้จะต้องเลือกให้ดีนะครับทีนี้พอเวลาหน้าสิ่วหน้าขวานนะครับอะไรที่มันจะ confirm นะไม่มีนะครับติดขัดทีหนึ่งนี่คือชีวิตเลย ดังนั้นผมเลยขออนุญาตให้ความเห็นนะครับว่าถ้าเป็นลักษณะของการใช้เชิงป้องกันชีวิตและทรัพย์สินถ้าเผื่อว่าอยู่ตามบ้านไร่ชายทุ่งนะก็จะแนะนำนะครับไอ้เจ้าตัวปืนแบบนี้ ใช้งานง่ายไม่ซับซ้อนนะแล้วก็เรื่องของการบำรุงดูแลรักษาเนี่ยก็จะง่ายกว่านะครับง่ายกว่า ตัวนี้นะครับถ้าเผื่อว่ายิงแล้วไม่ได้ล้างปล่อยทิ้งไว้จะมีพวกเศษฝุ่นเศษเขม่าต่างๆนะครับหรือว่าพวก ทรายนะครับจากพื้นดินเนี่ยแทรกตัวเข้าไปนะครับในชิ้นส่วนกลไกของตัวปืนเมื่อนั้นเนี่ยปืนจะติดขัดทันทีแต่พวกนี้กินเรียบนะกินเรียบนะครับส่วนปืนนะครับหักลำไทยประดิษฐ์นะกระบอกนี้ ถ้ามีก็ดี ปืนแบบนี้นะครับถ้าเผื่อว่าบ้านไหนเนี่ยที่มีไว้ในครอบครองนะครับอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ก็รบกวนนะครับดูเรื่องของกลไกต่างๆเนี่ยให้มันทำงานได้สมบูรณ์แบบ 100% นะ จุดที่มันจะมีปัญหานะครับ ของปืนแบบนี้ก็คือ ตัวเตะปลอกนะตรงนี้ไอ้เจ้าจุดนี้นะครับบางกระบอกที่ผมเคยทดสอบเนี่ยก็คือมันชำรุด ยิงทีหนึ่งก็คือต้องใช้ตะเกียบเนี่ยแยงออก นะแบบนี้ถ้าเผื่อว่า ใช้ในเชิงของการป้องกันชีวิตทรัพย์สินเนี่ยโอ้โห อันตรายนะแต่ก็ให้ถือคตินะครับว่ามียังไงก็ดีกว่าไม่มี นะนี่คือตัวปืนนะครับแบบบรรจุนัดเดียว นะหรือว่าเดี่ยวหักลำนะครับทั้งสั้นทั้งยาวนะ ทีนี้นะครับเรามามองที่ปืนลูกซองแบบกึ่งอัตโนมัตินะมีหลากหลายยี่ห้อมากนะครับแล้วก็มีหลายทรงมากด้วยนะแบบนี้จะเป็นแบบบรรจุด้วยแมกกาซีนนะครับหรือบางทีก็จะมีแบบหลอดอย่างเช่น Benelli M4 นะหรือ M2 นะครับต่างๆมีเยอะมากนะครับมีเยอะมากถามว่ามันเหมาะกับการใช้งานเนี่ยรูปแบบไหน อันนี้นะครับในมุมมองส่วนตัวผมเนี่ยผมก็มองว่ามันก็ตอบโจทย์นะครับในเรื่องของการต่อสู้ป้องกันตัว นะตอบโจทย์ได้ดีถ้าปืนกระบอกนั้นยิงแล้วไม่มีการติดขัดนะไม่ว่าจะเป็นทั้งลูกเบาหรือว่าลูกแรงอันนี้ถือว่าดีมากๆในเรื่องของการต่อสู้ป้องกันตัวยกตัวอย่างนะครับอย่างเจ้าของนะครับร้านทองที่เพิ่งมีข่าวนะครับยิง4โจรเนี่ยที่บุกเข้ามานะอันนี้เห็นภาพชัดเจนนะครับว่าเหมาะสมดีมากๆนะดีเลยนะครับดีเลย แต่มันก็มีจุดที่จะต้องระมัดระวังเนื่องจากส่วนตัวเนี่ยผมเนี่ยยิงปืนลูกซองมาก็ประมาณหนึ่งนะครับประมาณหนึ่งถ้าเป็นปืนที่ใหม่ๆเลย นะใหม่ๆแกะกล่องเนี่ย ยิงแล้วมักจะมีอาการติดขัด นะดังนั้นนะครับ คนที่ครอบครองปืนแบบกึ่งอัตโนมัติเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะต้องนำปืนกระบอกของตนเองที่มีไว้ในครอบครองเนี่ยไปฝึกซ้อมไปลองยิงไปรันอินนะใครที่ซื้ออาวุธปืนมาแล้วเนี่ยเราก็เก็บนอนกล่องไม่เอาไปใช้เลยเมื่อถึงเวลาต้องใช้งานจริงๆเนี่ยมันจะติดขัดอันนี้อันตรายนะครับอันตรายมาก นะแล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าอาการติดขัดเนี่ยมักจะเกิดกับตัวกึ่งอัตโนมัติ นะจำพวกแบบนี้นะครับเนี่ยแบบเนี้ย มักจะพบเจอนะครับในแบบกึ่งอัตโนมัติเนี่ยซะส่วนใหญ่เลย นะซะส่วนใหญ่นะครับแต่ถ้าเผื่อว่าเมื่อไหร่ที่เราเนี่ยมีการฝึกซ้อมนะถึงแม้ว่า มันจะติดขัดนะครับเราสามารถที่จะดึงนะครับไอ้เจ้าตัวลูกเลื่อนนะครับคันละเนี่ยดึงเพื่อที่จะคัดปลอกออกแล้วก็ป้อนเข้าไปใหม่ กึ่งๆว่ามันเป็นปั๊มนะก็ได้นะครับแต่ต้องได้รับการฝึกฝนประมาณหนึ่งทีเดียว นะนี่ก็เป็นข้อแนะนำนะครับสำหรับคนที่มีอาวุธปืนที่เพิ่งจะรับเข้ามาใหม่ๆควรที่จะต้องนำไปยิงทดสอบ กล่าวโดยสรุปนะครับทั้งหมดที่ผมได้พูดไปเนี่ยเมื่อสักครู่นี้มันก็เป็นเรื่องของข้อมูลเป็นเรื่องของแง่มุมนะครับที่ผมเนี่ยรู้สึกว่าอยากจะเล่าอยากจะพูดอยากจะบอกนะครับสำหรับคนที่จะเลือกตัดสินใจซื้อปืนสักกระบอกหนึ่ง นะแล้วช่วงสมัยนี้นะครับป.3 เนี่ยขอได้ยากมาก ขอได้ยากมากดังนั้นเนี่ยก่อนที่จะตัดสินใจนะครับที่จะมีปืนสักกระบอกเนี่ย คิดให้ดี นะคิดให้ดีนะครับสำหรับตัวผมเนี่ยในปืนที่วางอยู่ทั้งหมดนี้นะครับที่เห็นอยู่เนี่ยปืนที่ผมได้ออกมายิงน้อยที่สุด ต้องบอกว่าน้อยที่สุดเลยนะครับในการยิงเนี่ยก็คือแบบกึ่งอัตโนมัติเหตุผลของผมเนี่ยก็เพียงแค่ว่ามันเป็นตัวปืนที่เมื่อยิงแล้วนะหลังจากยิงเนี่ยต้องล้างเป็นตัวปืนที่ล้างได้ยากที่สุดชิ้นส่วนเยอะมากนะครับจึงไม่ค่อยที่อยากจะนำเขาไปยิง นะแค่เหตุผลเดียวนะครับไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของว่ามันจะเป็นอะไรยังไงนะครับแค่ตอนล้างแค่นั้นเอง ส่วนตัวปืนที่ชอบแล้วก็ยิงค่อนข้างบ่อยนะครับก็จะมีนะครับอยู่2กลุ่มก็คือกลุ่มของตัว pump action นะเป็นคอมมานโดนะครับตัวนี้แล้วก็จะเป็นตัวพวกเดี่ยวหักลำอันนี้คือล้างง่าย นะแค่เปิดลำกล้องนะแค่นั้นเองนะครับอย่างเช่นตัวเดี่ยวหักลำใบคานเพิ่งจะลงคลิปไปนะครับเมื่อตอนช่วงกลางวันนะของวันนี้ นะตัวนี้นะครับหลักการในการถอดนะครับง่ายมาก นะ ก็คือมันจะมีตัว ไอ้เจ้าตัวนี้นะครับสำหรับตัวล็อกตัวกระโจมมือ ก็เพียงแค่งัด เนี่ยตัวเนี้ย งัดลงนะครับแล้วก็ดึงออก จากนั้นก็หักลำกล้อง นะแค่นี้นะครับ จบเลยในการล้างทำความสะอาดนะครับก็แค่นี้ นะประกอบกับก็ย้อนขั้นตอนไปเหมือนเดิมนะครับผมจึงชอบนะครับปืนที่มันล้างง่ายๆนะอันนี้คือเหตุผลส่วนตัวนะครับที่จะนำปืนสักกระบอกหนึ่งเนี่ยไปยิง ก็จะคิดถึงตอนล้าง นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถ้าเผื่อว่าเพื่อนสมาชิกมีปืนแค่กระบอกเดียวก็ขอให้ใช้ปืนกระบอกนั้นให้คุ้มค่าเอาไปซ้อมเอาไปยิงนะครับให้ระบบตัวปืนเนี่ยทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพแล้วก็มีความมั่นใจนะดูให้ดีนะครับว่าปืนกระบอกนั้นใช้ลูกอะไรยิงแล้วไม่ติดยิงแล้วไม่ขัดก็ใช้ลูกนั้นในการสำรองติดตัวปืนเอาไว้เพื่อป้องกันชีวิตและทรัพย์สินก็ฝากเอาไว้นะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกเป็นอย่างสูงนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับผมสวัสดีครับ